อ่าพระพระท่านจะรับบาตรแต่ข้าว
รับบาตรแต่ข้าวสุกนะฮะ
แต่ว่า กับกับข้าวเนี่ยจะมีจะมีคนคอยหาบ
กับข้าวก็จะมีนางหาบ
อ่า
ตามบ้าน ทำแกงทำอะไรก็หาบสำรับ
หาบเสียบตามหน้าบ้าน
หามสำรับ
ค่ะ
หาบสำรับเปล่าไปแล้วก็ชาวบ้านก็จะเอากับข้าวใส่ไป
อ๋อ
อ่าก็เรียกว่าหาบจังหันจังหันคือมื้อมื้อเช้าของพระฮะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นเป็นการท่องเที่ยวในชุมชนนะไปเลยนอกจากจะไปกินอาหารที่เขา
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ ท้องถิ่นนะคะพื้นถิ่น
หาทานได้ยากแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันหากินง่ายก็เลยของดีโดดเด่นเนี่ยมันก็ถูกมองข้ามละเลยไปเพราะว่าสังคมปัจจุบันมันเร่งรัดเนาะพี่เนาะ
พื้นเมือง เวลาเร่งรีบ
เราก็ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ก็เฮ้ยต้องค้นเมนูที่หายไป
เอากลับมา
ที่มันมีชื่ออยู่ร่วมกับสำนักงานอื่นๆที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ร่วมด้วยช่วยกันในการบูรณาการ
อ่า
นะครับ
นำกลับมาฟื้นฟูใหม่นะคะให้ดีกว่าเดิม
ได้ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่หญิงเลยนะครับฝากฝากร้านอีกหน่อยนึงนะครับที่ไหนอย่างไร
นี่
ก็ร้านส้มตำแม่หญิงลาเวียงนะคะตั้งอยู่ที่พื้นที่ชุมชนลาเวียงตำบลหาดสองแควอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
ครับ
ค่ะ
คะก็คือสามารถเข้าไปรับประทานอาหารส้มตำแล้วก็จะมีเมนูประจำพื้นถิ่นก็คืออัวบักเผ็ด
อ่า
มีประจำทุกวันอยู่แล้วซึ่งเป็นเมนูที่ไม่มีขายตามท้องตลาด
อ่
ครับผม
จะมีร้านแม่หญิงที่เดียว
า ร้านแม่หญิงร้านเดียววันนี้ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
มาทำในบูธไหมคะ
ไม่ได้มาทำค่ะเพราะมีแค่สองมือจับ
อ่
ครับ
สากก็ไม่ไหวแล้ว
า
อันนี้อันนี้เป็นปูชนียบุคคลมากเลยพี่พี่หญิงแอบคุยบอกว่าเออคือแบบเล่นเองคนเดียวหมดนะครับแล้วก็ rare item ด้วยนะฮะ
อ่า
ไม่หมดแล้วหมดเลยนะต้องบอกก่อน
ใช่ หมดแล้วหมดเลยนะ
เออนะอ้าวแต่ไอ้ที่ทำไว้อยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานไปเสิร์ฟท่านใดที่อยากจะ
ไม่ไม่ ค่ะ
สร้างประสบการณ์โดยการลองชิมนะฮะอาหารที่กำลังที่จะหายไปนะครับ
ค่ะ นี่
คือทำน้อยลงถ้าใครเห็นเป็นโอกาสจะมาเรียนรู้จะมาขอข้อมูลแล้วไปทำขายตามถนนคนเดินทำร้านเป็นเมนูใหม่ๆของร้านอื่นนี่พี่หญิงห่วงไหม
บอกแน่นอน
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงนะ
นี่
ยินดี
ช่วยกันเนาะจะได้เอาของดีของจังหวัดอุตรดิตถ์ของดีของบรรพชน
แนะนำเลย ใช่ค่ะ
ลาเวียงบ้านหาดสองแควเอาไปพูด
ค่ะ
ให้
คุยไปผลิตซ้ำแล้วก็สร้างเป็นคุณค่ากับสังคมนะ
ใช่ ให้คงอยู่ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่หญิงนะฝากร้านหนึ่งในดวงใจของชาวอุตรดิตถ์ด้วยนะครับในนามสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ในกิจกรรมสาธิตการทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่โดดเด่นมีคุณค่าด้วยวัตถุดิบที่คงคุณภาพ
ค่ะ ค่ะจริงเลย
จริงเด่นโดดก็ต้องขออนุญาตยุติไว้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่หญิงครับสวัสดี
อ่า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครั บ ขอบพระคุณครับ
นี่ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟนะครับใครอยากทานเดี๋ยวมาช่วยกัน
เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟ ช่วงระหว่างนี้ที่ทีมงานกำลังจะจัดเสิร์ฟพี่เก่ง
อ่ะเป็นยังไงฮะ
มา หนูจำได้นะว่าจะเอาอะไรมาแจกอ่า
เป็นยังไง ใช่ฮะแล้วเราจะเอาอะไรมาแจกฮะ
จำได้ จำได้จำได้แต่เราจะไม่ไปรบกวนพี่
นะครับทีนี้เราเราต้องบอกก่อนเลย มันมันมันมีสองเมนูอะฮะน้องข้าวครับ
อ่าฮะค่ะ
นั้น
แบ่ง
ช่วยช่วยช่วยบอกหน่อยว่าเมนูอะไรบ้าง
เออ
อ่ามีเมนูอะไรบ้าง
ต้องบอกให้ครบสองเมนูนะ
อ่าใช่นะครับ
อ่าใครตอบได้มาเลย
อ่าเดี๋ยวเราก็รับคูปองนะครับ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
อ่า
นะครับมีมูลค่าห้าสิบบาทใช้ซื้อของในกิจกรรม
ได้เลยนะคะ
ของ งานนะงานอะไรนะฮะ
ยังคนนี้ไม่
มหกรรมจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์บอกว่าเมื่อกี้สองเมนูนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ นี่ ที่เราสาธิตเมื่อกี้อะไร
ที่สาธิตเมื่อกี้ก็บอกบอกถูกมาสองเมนูเดี๋ยวรับสิทธิ์ไป
รับไปเลยค่ะ
นะครับ
ติ๊กต็อก
นะครับมีแปดสิบเท่านั้นถ้าใครจะร่วมกิจกรรมกับเรานะครับอุ้ยใบซะขนาดนั้นเนาะ
อ่า เนาะมีเมี่ยงอะไรนะเมี่ยงอะไรนะน่า
นะ นะครับ ไม่รู้แหละนะครับใครตัวเล็กตัวน้อยนะครับ
อะไรอ้วอ้วอะไรนะนี่เออ
เออนะครับเดี๋ยวหลายท่านอาจจะเขินๆไม่กล้าขึ้นเวทีนะครับ
เดี๋ยวให้ตอบข้างล่างก็ได้
เดี๋ยวออกข้างล่างเดี๋ยวว่าเราจะเดินข้างล่างก็ได้นะ
นี่
นะครับไม่รู้จะไปยังไงนะมีป้ายโอ้นี่เราก็ลืมนะเขามี certificate นะครับจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับมีนะครับที่จำหน่ายอาหารคิวเนี่ยนะครับของพี่หญิงนะครับ
เนี่ย โอ้โห ทำไมเราไม่เห็นตรงนี้ โอ้โห รางวัลเต็มเลย มาตรฐานอาหารปลอดภัยคิวนี่โอ้โห ของผู้หญิงอ่ะแล้วก็จะมี
ส้มตำแม่หญิงลาเวียงนี่นะครับได้รางวัลชนะเลิศนี่เขา
แม่หญิงลาเวียงการันตีนะคะไทยซีเต็ดด้วยโอ้โห
มีเมนูเยอะแยะเลยนะครับ
ทำไมเราไม่เห็นตรงนี้
อ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับใครที่นะครับจะร่วมสนุกกับเรานะครับ ว่าสองเมนูเมื่อกี้ที่สาธิตไปมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับตอบ
ชื่อ ขอแค่ชื่อเมนู
ตอบได้แล้วมารับเลยนะครับเป็นเป็นเป็นรางวัลเป็น
อ่า
voucher
เดินมาแล้ว
นะครับห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่นะไม่นะ อุ้ย
อ่าถูกถูกแล้วนะนะครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนจ้า ขอด้วยขอด้วย นี
อ่าทีม่งานนะครับเดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยนคำถาม ต้องเปลี่ยนคำถามไหม คุณแม่คุณแม่จะตอบไหมคะ
อะไรนะครับ
ส้มตำ
เมี่ยงแขก ค่ะไม่ใช่ ผัดเผ็ด
ค่ะ
ผัดเผ็ด
อ่านะครับอ่า
อืม อ่ะ
นะครับก็มอบให้คุณแม่นี่เลย
รับไปได้เลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
เมี่ยงคำรังสรรค์เขามีวัตถุดิบเพิ่มเติมจากเมื่อกี้สองอัน นึกไม่ออกแล้วค่ะพี่เก่งนึกไม่ออกแล้วมีใครจำได้ไหมคะสองอย่างนี้สองอย่างนี้รับแล้วแล้วหนึ่ง
อะไรนะครับ
อะไรนะ หนูจำหนูจำได้มาเลย
หนูจำได้มาเลยหนูมา หนูมา
หนูทิ้งกระทะมาเลยค่ะ
หนูหนูจะรับกระทะเอาไหม
หนูทิ้งกระทะมาได้เลยไม่
อ่า
เพราะว่าในคำถามมีคำตอบแล้วหนึ่งอันนะ
ครับ
อ่ามีมีใครจำได้ไหมคะ
บางคนบอกว่าอยากอยากจะตอบมากเลยแต่กลัวกลัว ผิด
มาลองตอบก่อนนะตอบก่อนนะคะของดีของเรานี่ มีใครจำได้ไหมคะ
นะครับชี้
ผล
อันนี้เมนูอะไรคะเนี่ย
ไม่ผลนะว่า
จริงๆแล้วท่านท่านก็
ไม่โบเชอร์เลย
รู้แหละแต่ว่าเราก็
เมี่ยงลังสาด
ถามให้เฉยๆ
อ่า
นะให้มีความเป็นส่วนร่วมของกิจกรรมแล้วอย่าลืมนะน้องข้าวครับน้อง
ใช่ จ๋า
เมี่ยงลังสาด
ข้าวเรามีโปรโมชั่นอะไรนะ
อ๋อ โปรโมชั่น
อ่าย้ำโปรโมชั่นหน่อยนะครับ
ทิ้งข้อ ทิ้งข้อสองร้อยนะคะ
คือ ท่านผู้มีอุปการะคุณเลย
ใช่เลย
นะที่เดินเข้ามาในบูธของการจัดมหกรรมจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัย
เดี๋ยวกดลำบากแป๊บนึง
ค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
ซื้อร้านค้าไหนก็ได้ที่เข้าร่วมโครงการ
ทิ้งข้อของเรา
เมนูเมี่ยงลังสาด
มูลค่าสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
แล้วก็นำหลักฐาน
ก็จะได้เป็นเป็นบัตรจากร้านค้าสองร้อยบาท
เป็นคูปอง